สลาวุธ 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 อ่า สู้สู้ มาเตะทำไงมาเตะ
ที่ ที่นี่ที่ไหน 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 ที่นี่ที่ไหน
เออ
อะไรพวกอย่างเงี้ยไม่ต้องงง
ที่นี่ที่ไหน
อ่อนหวันทำไง
อ่ะ
ต้องการประโยคนี้แหละ ต้องการประโยคนี้แหละพันแหน
แต่ต้องออกอ่ะ
แล้วก็มีไล่นะออกไปออกไป
สลาวุธ
สลาวุธ สลาวุธ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
ตัดใจ ช้าช้าชัดชัดเอาไว้เป็นเครื่องหมายการค้า อัดไฟคลิปด้วย
ยิ้มหล่อก่อนถ่ายรูปอ่ะเออยิ้มหล่อก่อน
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับแฟนบอล hardcore พันเล็กของเรานะครับ นะครับน้องอ่างเปาครับ อ่าเปายืนขึ้นนะครับ เชียร์นะครับ ประโยคแรกสลาวุธอุ้ย สลาวุธ
โว้โหเลยอ่ะ โว้โหกัน
เอาไม่เอาแล้วช็อตนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
เองจากเรียนอ่ะ